อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังคะเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาค่ะการสร้างคนคุณภาพด้วยการปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทยนะคะเพราะการปฏิรูปการศึกษาของไทยนะคะมันจะสามารถช่วยลดความเหลื่อมล้ำจบมามีงานทำเพื่อให้สอดรับกับตลาดแรงงานณปัจจุบันนี้ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปติดตามกันค่ะ
การสร้างคนที่มีคุณภาพด้วยการปฏิรูปการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำจบมามีงานทำสอดรับกับตลาดแรงงานค่ะ การพัฒนาหลักสูตรการศึกษาไทยนั้นนะคะถือเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่รัฐบาลให้ความสำคัญในการปรับหลักสูตรการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานโดยต้องมีการพัฒนาหลักสูตรอยู่เสมอเพื่อให้เนื้อหามีความทันสมัยทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกเศรษฐกิจเทคโนโลยีและการเมืองค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะท่านเองก็มีนโยบายในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากตั้งแต่การขยายกรอบการศึกษาขั้นพื้นฐาน 15 ปีโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายสร้างโอกาสทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำและความเป็นธรรมในสังคมค่ะอีกทั้งนะคะได้บูรณาการระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในการยกระดับมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานและมีส่วนสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนค่ะ ในส่วนของทางด้านกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็มีการเปิดโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้หรือ Active Learning หนึ่งในนโยบายที่เป็นรูปธรรมของรัฐบาลที่เตรียมผู้เรียนให้พร้อมเข้าสู่การเรียนรู้ในทศวรรษที่ 21 ค่ะทำให้เด็กนะคะได้เรียนรู้อย่างมีความสุขสนุกสนานไปกับกิจกรรมและไม่เครียดมากจนเกินไปโดยยังคงเรียนวิชาการครบถ้วนใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ปี 2558 มีโรงเรียนนำร่องถึง 4,100 โรงเรียนแบ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.จำนวน 3,831 โรงเรียน สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือว่าสช.มีจำนวน 161 โรงเรียนและสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.จำนวน 108 โรงเรียนค่ะ โครงการโรงเรียนประชารัฐนะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่กระทรวงศึกษาธิการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้มีการร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ MOU สานพลังประชารัฐด้านการศึกษาพื้นฐานและการพัฒนาผู้นำร่วมกับภาคประชาสังคมภาคเอกชนกว่า 25 องค์กรชั้นนำระดับประเทศเพื่อยกระดับการจัดการศึกษาในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะโดยครูนะคะจะได้รับความรู้และประสบการณ์จากกระบวนการจัดการตลอดจนการได้รับการพัฒนาเรียนรู้ต่างๆ เติมเต็มจากภาคเอกชนทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐาน สื่อการเรียนการสอน ระบบฐานข้อมูล และท้ายสุดผู้ปกครอง ชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และสนับสนุนการศึกษามากขึ้นค่ะ ไม่เพียงแต่แค่การพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมต่อโลกแล้วนะคะ รัฐบาลยังให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากร นั่นก็คือครูค่ะ ถือว่าเป็นบุคลากรที่สำคัญครูผู้สอนนะคะในการอบรมพัฒนาครูแกนนำการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ มีกลุ่มเป้าหมายนะคะได้แก่ครูผู้สอนภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อพัฒนาความรู้สร้างทักษะและเทคนิคการสอนจากวิทยากรชาวต่างชาติผู้เชี่ยวชาญด้านการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนำไปเผยแพร่และขยายผลให้กับครูอื่นในสังกัดต่อไปค่ะ อีกหนึ่งโครงการนะคะนั่นก็คือทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาค่ะมีการร่วมบูรณาการกับภาครัฐและเอกชนเช่นกระทรวงศึกษาธิการสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนกระทรวงแรงงานกระทรวงการคลังและสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในการพัฒนาอาชีวศึกษาค่ะที่เรียกกันว่าระบบทวิภาคีให้มีความเข้มข้นทั้งเรื่องของหลักสูตรกระบวนการฝึกทักษะอาชีพฝึกประสบการณ์เพื่อให้มีสมรรถนะทักษะวิชาชีพนะคะตรงกับความต้องการของผู้ประกอบการที่มีแนวโน้มต้องการบุคลากรสายช่างสาขาที่ต้องการสูงสุดนะคะ5อันดับแรกอันดับ1เลยนะคะได้แก่ช่างกลโรงงานค่ะรองลงมานะคะช่างเชื่อมช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์สาขา แมคคาทรอนิกส์และสาขาแม่พิมพ์ตามลำดับค่ะและเมื่อประเทศไทยของเรานะคะเราก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะของบุคลากรสายช่างเป็นอย่างมากทั้งในการทำงานทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนื่องจากแรงงานของไทยนะคะค่อนข้างมีทักษะฝีมือที่ละเอียดแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะสำหรับการส่งเสริมโครงการดังกล่าวนะคะยังจะทำให้เยาวชนและผู้ปกครองมีค่านิยมว่าความสำเร็จในการทำงานนั้นนะคะไม่ได้อยู่เพียงแค่ใบปริญญาเท่านั้นแต่เด็กเองต้องมีทักษะที่ตรงความต้องการของตลาดเพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมนะคะจึงมีการนำรุ่นพี่สายช่างค่ะที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาบอกเล่าประสบการณ์นะคะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในการศึกษาระบบทวิภาคีนอกจากจะตอบโจทย์เรื่องของการมีงานทำทันทีหลังจบแล้วนะคะผู้เรียนมีเงินมีงานมีวุฒิมีอนาคตผู้ประกอบการเองก็จะได้กำลังคนที่มีคุณภาพเกิดจากการจัดอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีซึ่งจะส่งผลต่อการเพิ่มปริมาณผู้เรียนอาชีวศึกษาในระบบทวิภาคีนะคะและขยายความร่วมมือการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีไปสู่ภูมิภาคอาเซียนและพัฒนาคุณภาพให้มีมาตรฐานสากลยิ่งขึ้นค่ะตั้งแต่การดำเนินโครงการตั้งแต่ปี 2559 นะคะ มีจำนวนผู้เรียนและสถานประกอบการที่เข้าร่วมการ จัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีนี้นะคะเพิ่มมากขึ้นมีผู้เรียนจำนวน 91,444 คนค่ะมีสถานประกอบการที่เข้าร่วมนะคะกว่า 10,000 แห่งและในปี 2565 นะคะมีการขยายพื้นที่ไปยังชายแดนภาคใต้ค่ะที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสและสงขลาในอำเภอจะนะอำเภอเทพาอำเภอนาทวีและอำเภอสะบ้าย้อยเพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ให้กับนักเรียนที่ได้รับผลจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามระยะเวลาการดำเนินโครงการตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2568 ค่ะนอกจากนี้นะคะเรื่องของการพัฒนาด้านการศึกษายังมีการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบการศึกษาไทยอย่างยั่งยืนโดยเน้น7นโยบายหลักๆที่สำคัญค่ะเพื่อมุ่งเป้าหมายการพัฒนาการศึกษาเพื่อร่วมกันพลิกโฉมการศึกษาสู่ยุคดิจิทัลค่ะ7นโยบายที่ว่านั้นนะคะมีอะไรบ้างนโยบายข้อแรกเลยค่ะการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยนะคะสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาป้องกันภัยคุกคามในชีวิตทุกรูปแบบเช่นสื่อสังคมออนไลน์ไซเบอร์การตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ 2 นะคะเป็นเรื่องของการยกระดับคุณภาพการศึกษาค่ะก็คือเน้นการเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงในรูปแบบ Active Learning ค่ะ 3. การสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาในทุกช่วงวัยให้เด็กปฐมวัยที่มีอายุตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไปทุกคนเข้าสู่ระบบการศึกษา 4. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ได้แก่การพัฒนาหลักสูตรอาชีวศึกษาและหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นการ Reskill Upskill และ New Skill เพื่อให้ทุกกลุ่มเป้าหมายมีการศึกษาในระดับที่สูงขึ้นค่ะ 5 ค่ะมุ่งส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครูบุคลากรทางการศึกษาและบุคลากร ทั้งในเรื่องของการพัฒนาสมรรถนะทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัลสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา 6 นะคะการพัฒนาระบบราชการและการบริการภาครัฐยุคดิจิทัล 7 ค่ะการขับเคลื่อนกฎหมายการศึกษาและแผนการศึกษาแห่งชาติดำเนินการจัดทำกฎหมายลำดับรองเพื่อรองรับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติควบคู่ไปกับการสร้างการรับรู้ให้ประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึงค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการพัฒนาการปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทยเพื่อลดความเหลื่อมล้ำจบมามีงานทำสอดรับกับตลาดแรงงานค่ะ